หกจุดห้า ครับ สำหรับ โคกดินที่ทุเรียนกำลัง ยอด กับเพื่อนสมาชิก ดู ทุเรียนต้นนี้นะครับ ลักษณะใบชูชันสี่สิบห้าองศาแล้วก็ที่ปลายยอดนะครับ เริ่มที่จะมียอดผลิออกมาตามง่ามนะครับ ดูตามยอดใบนะครับยอดตรงนี้นะครับ ยอดมันจะไม่งอนะครับยอด ยอดของเขายอดกิ่งกระโดงนะครับจะไม่งอ แล้วก็ร่องน้ำที่กิ่งก้านไม่มีนะครับ ใบก็กลางพอใช้ได้ยกชูสี่สิบห้าองศา ผมก็เลยทำการ เทสดินนะครับจากที่เสียบคาไว้รอให้เข็มวิ่งอยู่นะครับเข็มอยู่ที่หกครับ เข็มอยู่ที่หกครับ อยู่ที่หกพอดีนะครับ คาเสียบคาไว้นะครับ อ่านั่นคือความ ความอุดมสมบูรณ์ของดินแล้วก็จะทำให้ทุเรียนนั้นนะ มีการเจริญเติบโตได้ดีครับจากที่เปรียบเทียบจากโคก ที่มีการเจริญเติบโตช้ากว่าใบเล็กกว่าถอดยอดช้ากว่าแล้วก็ยอดก็ ใบยอดอะไรต่างๆนะครับมันใบสั้นใบเล็กใบแคบอย่างนี้เป็นต้นค่าดินเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะครับค่า pH ก็ให้รักษาครับการรักษาก็คงจะเป็นการที่เตรียมดินได้ดีนั่นเองนะครับใช้ดินที่ดีแล้วก็ใช้ มูลสัตว์ต่างๆคลุกเคล้าให้เข้ากันให้มีการร่วนซุยแล้วก็ใส่โดโลไมต์นะครับเพื่อปรับปรุงสภาพดินแล้วก็ใช้ ฮิวมิกฟูวิก อะมิโนนะครับเสริมเติมเข้าไปอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็มีหลายส่วนหลายปัจจัยนะครับก็แต่ละโคกมันจะแตกต่างกันดินนะครับมันจะมีความแตกต่างกันอยู่ในตัวนะครับตามที่ ข้อสรุปว่าถ้าต้นใดถ้าค่า pH นะครับไปอยู่ที่เริ่มตั้งแต่หกอย่างนี้แหละครับนะจนถึง หกจุดห้า นะครับทุเรียนต้นนั้นแทบจะไม่ได้ใส่อะไรมากมายนะครับเพราะมันมีความอุดมสมบูรณ์นะครับมีความร่วนซุยแล้วก็มีธาตุอาหารต่างๆนะครับค่อนข้างดีนะครับ ถือว่าดีมากด้วยนะครับแล้วลักษณะการกิ่งก้านนะครับกิ่งก้านการเพจความยาวกิ่งก้านใบชูชันยอดเดินอย่างสม่ำเสมอใบเหลืองแทบจะไม่มีเห็นไหมครับทั้งต้นมีใบเหลืองแค่ใบเดียวใบเหลืองตัวนี้นะครับไม่ได้ขาดธาตุอาหารเกิดจากเขาแตกยอดใหม่พอแตกยอดใหม่ปุ๊บมันอยู่คือยอดมันจะอยู่ใกล้ๆกับใบแก่นะครับเขาก็จะดึงสารอาหารจากใบที่อยู่ข้างๆเขานะครับก็จะทำให้ สารสีเขียวหมดไปแล้วก็จะร่วงหมดเขาเรียกว่าหมดตามอายุวัยนะครับสูงสุดอยู่ที่เก้าสิบวันนะครับเท่าที่ผมสังเกตดูพวกใบแก่ถ้าร่วงก่อนนั้นก็คือผิดปกตินะครับก็แสดงว่าจะต้องขาดธาตุอาหารอื่นๆนะครับถ้าเราเห็นเหลืองทั้งต้นนะครับ เหลืองเหลืองใบแก่นะครับเหลืองเยอะๆนะครับแล้วเวลาลดน้ำฉีดน้ำใส่มันก็จะร่วงอันนั้นคือธาตุอาหารบางตัวอาจจะไม่เพียงพอนะครับเดี๋ยวค่อยไปดูคลิป อื่นๆนะครับว่ามันร่วงแบบนี้มันขาดธาตุอะไรนะครับก็ประมาณนั้นแต่ถ้ากรณีร่วงหมดต้นนั่นคือเป็นสาเหตุของเค็มปุ๋ยแล้วก็เชื้อรากำลังเข้าอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ พาไปดูต้นอื่นๆครับ นี่ครับเป็นสมาชิกครับเดี๋ยวผมจะพามาดูสังเกตใบ ที่ที่ก้านใบที่ว่ามันยาวนะครับนะครับเป็นสมัครใบอ่อนนะครับใบอ่อนแต่ปลายใบมันไหม้ไปแล้วครับ มันก็จะยาวอย่างนี้นะครับเนี่ย มันจะยาวครับยาวกว่าปกติครับยาวกว่าปกติเห็นไหมครับอันนี้ ดูไม่ยาวนะครับดูก้านพวกนี้ไม่ยาวนะครับเป็นเป็นก้านปกติแต่ตัวนี้ยาวนะครับ เห็นไหมคอมันก็จะตกๆครับ แล้วก็เหลือแต่ใบอ่อน แล้วก้านเห็นไหมครับยาวทุกก้านเลยนะครับเนี่ย สังเกตมันจะยาวกว่าปกตินะครับ อันนี้ก็เช่นกันนะครับเนี่ย นะครับ มันจะยาวประมาณสัก นิ้วเศษๆหรือเปล่าไม่แน่ใจไม่ได้เอาไม้บรรทัดวัดนะครับนั่นคือเอ่อมันผิดปกติเนี่ยก้านยาวทุกใบนะครับทุกก้านเลยนี่คือเค็มปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยเกินนะครับปุ๋ยเกินเนี่ยก้านมันยาวนะครับยาวทุกก้านเลยนะครับฝั่งนี้ก็เช่นกันครับ ยาวยาวครับเดี๋ยวเด็ดให้เลย นะครับเนี่ยมันจะยาวครับ นั่นคือวิธีการสังเกตนะครับนั่นคือลักษณะ ใบทุเรียนที่เป็นลักษณะ มันเกินเกินโดสรับปุ๋ยเกินโดสนะครับใบแก่ก็จะร่วงมันจะเหลืองนะครับเหลืองแล้วก็ร่วงหมดมันก็จะเหลือแต่ยอดอ่อนใบอ่อนที่ออกมานะครับ แล้วก้านมันก็จะเป็นหน่อมแนมนะครับปลายนี่คอตกๆนี้แหละครับแล้วก็มาดูก้านทุกก้านก็จะยาวๆนะครับก็ประมาณนี้ในเรื่องของการเค็มปุ๋ยครับ กับเพื่อนสมาชิกมาดูทุเรียนต้นนี้นะครับที่ผมได้ทำคลิปว่าปลูกทุเรียนอย่างไรไม่ให้ตาย นะครับ ก็ลักษณะการเจริญเติบโตแต่หัวสปริงเกอร์เล็กนิดหนึ่งนะครับน้ำไม่ถึง <coughs> น้ำไม่ถึงผมขุดลงลงไปนะครับดินก็จะค่อนข้างแห้งนะครับ แห้งมันไม่ถึงนะครับก็ยังมีความแห้งอยู่ครับมันเป็นผงอยู่ครับเนี่ย เป็นผงผงอยู่ผมเพิ่งเอาน้ำมาลดนะครับแล้วผมก็เสริมปุ๋ยไปนะครับ ปุ๋ยยี่สิบห้า เจ็ด แปด บวกธาตุกำมะถัน หกเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับต้นนี้ นะครับ ธาตุกำมะถัน เพราะว่าผมเห็นยอดเขาเริ่มผลิ เอ่อหนึ่งถ้าน้ำไม่ถึงมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับหนึ่งใบห่อเห็นไหมครับน้ำไม่ถึงใบมันจะเป็นใบเรือนะครับมันจะห่อห่อทั้งใบอ่อนใบแก่นะครับห่อหมดเลยเอ่อเนื่องจากว่าน้ำตอนนี้นะครับมีปัญหาเรื่องน้ำนะครับ ผมเจาะน้ำบาดาลไปนะครับแล้วก็สูบขึ้นมา ไม่ไม่ไม่นานนะครับน้ำก็แห้งนะครับ ก็เลยน้ำ บ่อก็แห้งลงนะครับค่อนข้างมีปัญหาในเรื่องระบบน้ำก็รอให้ช่างบาดาลมาเจาะอีกผมกะจะเจาะลงประมาณสัก ร้อยเมตรนะครับที่มีอยู่แล้วประมาณสักห้าสิบเมตรประมาณนั้นนะครับ พอสูบใส่บ่อมันก็แห้งนะครับมันซึมไม่ทันนะครับก็เลยมีปัญหาเรื่องน้ำนิดหนึ่งนะครับความชื้นไม่มีนะครับพอขุดดินดูก็เป็นดินแห้งๆนะครับดินแห้งๆผงๆนะครับเนี่ย เอ่อ เนี่ยมันจะเป็นผงๆประมาณนี้เพื่อน <laughs> สมาชิกนะครับขนาดปุ๋ยหมักมันยังไม่เปียกเลยครับเนี่ย มันก็มีปัญหาเรื่องน้ำนะครับมันก็เลยใบไม่โอเคยอดก็เล็กนะครับแล้วก็มันก็จะงอๆอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับ การงออย่างนี้มันขาดน้ำนะครับขาดน้ำด้วย อาจจะขาดธาตุอาหารด้วยเนื่องจากน้ำไม่สามารถจะไปละลายอาอาหารที่อยู่ในดินแล้วก็เทคตัวขึ้นสู่ลำต้นได้นะครับเพราะฉะนั้นรากที่ปลายงอๆอย่างนี้นะครับไม่ได้หมายถึงว่ามันอยู่ที่กิ่งกระโดงหรือกิ่งข้างนะครับไม่ไม่เกี่ยวนะครับเท่าที่ผมสังเกตดูเพราะว่าตัวนี้ก็กิ่งกระโดงนะครับผมซื้อมาในสี่ร้อยบาทนะครับแล้วก็มาตัดรากแล้วก็ผมทำการสาธิตแล้วก็ที่ปลายก็โดนคลิปไปแล้วนะครับเนี่ย สิ่งสำหรับต้นนี้ผมทำการทดลองหลายอย่างนะครับ ลงไปประมาณ ห้าหก เดือนหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับว่าปลูกทุเรียนอย่างไรไม่ให้ตายนะครับต้นนี้นะครับเป็นต้นที่แก่นะครับผมปลูกฤดูฝนนะครับ จากการทดลองนะครับในเรื่องของรดน้ำวันเว้นสองวันนะครับสำหรับต้นนี้นะครับสำหรับต้นนี้วันเว้นสองวันก็จะเป็นอาการอย่างที่เพื่อนสมาชิกเห็นนะครับเนื่องจากว่าอย่างนี้ก็เป็น มีเชื้อราเข้าด้วยนะครับมีราเข้าเพราะว่าผมใช้น้ำหมักนะครับน้ำหมักปลาอย่างที่ทำคลิปก่อนหน้านี้นะครับราดในช่วงฤดูหนาวนะครับมันก็เลยเป็นเชื้อราพอเป็นเชื้อราปุ๊บ เราใส่ปุ๋ยไปนะครับ ก็ทำให้ ทำให้ใบไหม้นะครับผมใส่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับบริเวณรอบๆนี้แหละครับอาจจะน้ำไม่ถึงด้วยปัจจัยหนึ่งนะครับก็คือน้ำไม่ถึงน้ำมันไม่สาสามารถจะละลายหรือพาเม็ดปุ๋ย เทคเม็ดปุ๋ยขึ้นสู่ อาหารขึ้นสู่ลำต้นได้นะครับ <coughs> พอขึ้นสู่ลำต้นไม่ได้ใบก็เลยไหม้นะครับก็เลยได้มีโอกาสหยุดสงกรานต์หลายวัน <laughs> ก็เลยมีโอกาสได้เดินเข้ามานั่นคือ เหตุผลที่สองเหตุผลที่สามครับ <coughs> ต้นนี้ผมทำการทดลองฉีด ฉีดออกซินนะครับ ฉีดออก ออกซินผมผมผมใส่ เขาบอกว่าออกซินช่วยยืดยอดผมก็ทำการทดลองนะครับตามปริมาณที่เขากำหนดนะครับ แต่ผลปรากฏว่ามันก็ไม่ได้ยืดอะไรมากมายนะครับยังสู้ ยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ดไม่ได้ในการยืดยอดนะครับผมทำการทดลองไปแล้วนะครับแล้วก็หนึ่งเดือนผ่านผ่านไปนะครับผมก็มาสังเกตดูว่ามันมีความต่างจากต้นอื่นไหมไม่ต่างเลยนะครับไม่ต่างเลย นี่ครับข้อยังสั้นๆอยู่นี้นะครับใบก็ไม่ยาวนะครับ ยืดได้แค่คืบเดียวนะครับ ห้าหกเดือนแล้วนะครับต้นนี้ก็ถือว่ายังไม่โอเคด้วยหลายๆสาเหตุนะครับด้วยด้วยน้ำด้วยนะครับด้วยการที่เค็มปุ๋ยด้วยด้วยการที่เขาเป็นเชื้อราด้วยหลายสาเหตุหลายปัจจัยนะครับเนี่ยถ้าเป็นอย่างนี้ก็คือเป็นเชื้อรามาก่อนนะครับเนี่ยยอดใบแบบนี้นะครับ เป็นเชื้อรา เอ่อ เค็มปุ๋ยด้วยนะครับ หลายๆปัจจัย ส่วน เพราะฉะนั้นสรุปได้เลยว่าไม่ว่าจะเป็นจิบเบอราลิน หรือไม่ว่าจะเป็นออกซิน ผมทำการทดลองอยู่หลายๆต้นนะครับ ก็ไม่ดีกว่าเดิมนะครับ ก็คือเมื่อเปรียบเทียบกับการให้ปุ๋ยธรรมดานะครับ ในเรื่องของ ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ด หรือ หก สาม สาม อะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็สู้ปุ๋ยไม่ได้นะครับ ก็เพราะฉะนั้น ก็ไม่จำเป็นจะต้องผสม น้ำแล้วก็เอามาฉีดทำการทดลองนะครับ ผมทำการทดลองนะครับ แต่ที่เหลือจากต้นนี้นะครับ จากที่เหลือจากต้นนี้เพื่อนสมาชิกดูนะ ผมไปฉีดใส่ มะม่วงนะครับ เห็นไหมครับ แล้วจะเห็นว่า มะม่วงไม่ได้ดกเพราะออกซินนะครับ ที่ที่ถ่ายให้ดูก็หมายถึงว่ากิ่งก้านนะครับ กิ่งก้านมันจะยาวมากนะครับ กิ่งก้านเพราะว่าออกซินเนี่ยมันเป็น สารที่ยืดก้านก้านช่อดอกนะครับเนี่ยมันก็เลยยาวนะครับเนี่ยประมาณนี้ คือเขาเอาไว้สำหรับในการผสมฉีดตอนให้ฮอร์โมนสาหร่ายทะเลอะมิโนสำหรับทุเรียนตอนที่มี มีขั้วดอกนะครับ อันนี้ผมก็ฉีดตอนที่มีขั้วดอกครับ ยาวทุกต้นเลยนะครับ ที่มันเหลือจากการที่ผมทำการทดลองนะครับ ก็ เพื่อให้เพื่อนสมาชิกว่า ถ้าถ้าเป็นกรณีถ้าถ้ามีความต้องการในการยืดก้าน ดอกนะครับ เป็นออกซินนะครับ ดีที่สุดเลยนะครับ ผสมกับอาหารธรรมดานี่แหละครับ ผสมกับฮอร์โมนสาหร่ายทะเล อะมิโนนะครับ แล้วก็ผสมตามอัตราที่เขาแนะนำรับรองว่าพวกที่เป็นก้านก้านก้านดอกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดอกอะไรก็แล้วแต่นะครับ เท่าที่ผมสังเกตดูมันจะยาวนะครับ นั่นคือในเรื่องที่จะแชร์ให้เพื่อนสมาชิกได้รับทราบ เดี๋ยวตัวนี้ ขออนุญาตเปลี่ยนสายยางนิดนึงนะครับ แล้วก็มาดูต้นข้างๆครับ <coughs> ต้นนี้นะครับ ผมได้ถ่ายลงหลายครั้งแล้วที่ว่าผมใส่ยี่ห้าเจ็ดยอดมันเฟื้อยเลื้อยยาว แล้วผมก็ตัดด้วยสูตรเสมอนะครับ สูตรเสมอ สิบหก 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 นะครับ มันก็ตั้งตั้งดีขึ้นมานะครับ จากสาเหตุดู คือมันมันมันก้านระยะยาวอย่างนี้นะครับการยืดอย่างนี้นะครับ เกือบสอง สองนิ้วไม้บรรทัดนะครับ คือมันยืดอย่างนี้เพราะว่ามัน เนี่ย คือมันมีร่มมันอยู่ในร่มนะครับ มันไม่ได้รับแสงแล้วมันก็จะพุ่งหนีแสงอ่าไม่ใช่หนีหาแสงนะครับมันมันเจริญเติบโตขึ้นมาเพื่อหาแสงจึงทำให้มันมีการเจริญเติบโตได้เร็วแล้วก็ยืดยาวนะครับแต่ในขณะเดียวกัน ผมก็เลยมองดูว่าก้านมันก็ไม่ใช่จะยาวอะไรมากมายก็เลยปล่อยนะครับก็ยังไม่เอาออกอ้อยตัวนี้นะครับไม่มีเวลาแล้วก็เมื่อยด้วยหาแรงงานไม่ได้ปล่อยเลยนะครับ สิ่งที่เห็นนะครับใบก็สี่สิบห้าองศาแล้วก็ที่สำคัญก็แตก ที่ปริอย่างนี้นะครับปริเล็กๆนะครับทุกกิ่งก้านอันนี้ก็เริ่มเริ่มเริ่มแล้วนะครับ วันนี้ผมก็เลย เอายี่ห้าเจ็ดเจ็ดมาใส่นะครับผมได้บอกเพื่อนสมาชิกว่าให้ระวังในเรื่องของการใส่ปุ๋ยเคมีนะครับแต่ผมก็ใส่นะครับใส่เพราะอะไรคือผมใส่เนี่ยผมจะรู้เพราะผมทำการทดลองผมใส่แค่ไม่เกิน หนึ่งช้อนชานะครับต้นนี้นะครับสิบเดือนนะครับสูงหนึ่งร้อยหกสิบนะครับสิบเดือนผมใส่นะครับเห็นไหมผมใส่แทบไม่เห็นเม็ดปุ๋ยเลย ห่างๆนี่ครับห่างเป็นศอกนะครับ ใส่สองเม็ดสามเม็ดอะไรไปอย่างนี้นะครับเนี่ยเนี่ยเห็นไหมครับ บางมากนะครับบางมากเนี่ยผมผมมีประสบการณ์ในเรื่องของการหักห้ามใจตัวเองได้นะครับเพราะเคยใส่แล้วมันมีปัญหา แต่ตอนเขาแตก ยอดอย่างนี้เขาเรียกว่ายอดขอปุ๋ยนะครับเนี่ยยอดขอปุ๋ยถ้าไม่ใส่มันก็อดไม่ได้ครับเพราะว่ามันช่วงวันหยุดก็ไม่รู้จะทำอะไรก็เข้าสวนดูทุเรียนแล้วก็ช่วยเสริมเติมให้เขาแต่แต่อย่าให้มากนะครับอย่าให้มากอย่าให้มาก อย่าให้มากในเรื่องของพวกปุ๋ยนะครับพวกปุ๋ยอะไรต่างๆเนี่ยผมก็ใส่นะครับใส่แค่ สองสาม เม็ดโรยบางๆรวมไม่เกินหนึ่งช้อนชานะครับนะครับไม่เกินหนึ่งช้อนชาใส่ต้นนี้เพื่อเสริมเติมแล้วก็เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้ใบไหม้ด้วยนะครับอย่างนี้เป็นต้นเพราะว่าใบเนี่ยมันเคยไหม้นะครับผมใส่ยี่ห้าเจ็ดเจ็ด สองสัปดาห์ผ่านไปผมก็ใส่สิบห้า สิบห้าปลายใบยังไหม้เลยนะครับ เนี่ยผลงานเดิมๆยังเห็นอยู่นะครับแต่มันไหม้ไม่แรงนะครับ นี่ครับนี่ มันยังเป็นปลายใบไหม้อยู่นะครับ สาเหตุว่าทำไม ที่ต้นอื่นไหม้เยอะนะครับอย่างต้นนี้ผมใส่เท่ากันครับไหม้เช่นกันครับไหม้ แล้วทำไมต้นนี้มันจึงไหม้ไม่มากนะครับมันมีปลาย ไหม้เช่นกันเพราะสาเหตุก็คือสปริงเกอร์ตัวนี้มันแรงครับ มันเป็นต้นน้ำนะครับต้นน้ำแล้วมันแรงพอมันแรงปุ๊บตรงนี้มันจะเจิ่งนองตอนเราให้ปุ๋ยนะครับ นึกภาพออกนะครับว่ามันจะเจิ่งนองไปด้วยน้ำแล้วก็ไหลบ่าไปที่อื่นแล้วโอกาสที่มันจะเค็มปุ๋ยมันก็น้อยนะครับส่วนสำหรับต้นนี้นะครับหัวสปริงเกอร์มันเป็นหัวสปริงเกอร์เล็กๆนะครับ เล็กๆพอเล็กๆนะครับมันก็เหวี่ยงไม่มากและมันไม่ฉ่ำนองนะครับพอมันไม่เจิ่งนองพอมันไม่เจิ่งนองนะครับมันไม่แรงแบบนี้นะครับถ้าแรงแบบนี้ก็ไม่มีปัญหานี่นี่เนี่ยถ้าแรงนี้ก็ไม่มีปัญหานะครับแต่มันไม่แรงแบบนี้ อ่าและหลังจากนั้นก็ได้แดดด้วยอะไรด้วยนะครับแดดเผาด้วยมันจึงทำให้มีความต่างขนาดใส่ปริมาณเท่ากันปลูกเท่ากันนะครับเนี่ย นี่คือความต่างเพราะเพราะว่าผมขุดดินตรงนี้มันยังเป็นผงอยู่ผมก็เลยเอาสายยางที่เป็นน้ำประปานะครับฉีดนะผมก็มาช่วยเขาอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าจะยิงนะครับ ถ้ายิงมากต้นนี้จะพอดี แต่ต้นที่หัวมันแรงนะครับ มันก็จะ คือมันก็จะเจิ่งนองอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ผมขี้เกียจเดินไปปิดแต่ละหัวไปไปปรับแต่ละหัวนะครับถ้าปรับมันก็จะปรับทุกวันนะครับผมก็เลยไม่ปรับก็ปรับให้มันพอดีทุกหัวนะครับแต่บังเอิญหัวนี้มันเป็นหัวเล็กนะครับมันก็เลยน้ำไม่พอพอน้ำไม่พอปั๊บอาการไหม้ก็เลยรุนแรงมากกว่าต้นอื่นนะครับอย่างเงี้ยยอดก็จะไม่ค่อยเดินนะครับผมก็เลยอาศัยตัวนี้นะครับมาฉีดรวบอีกครั้งหนึ่งนะครับ อาศัยช่วงวันหยุดนะครับ หรือเสาร์อาทิตย์อะไรประมาณนี้ ก็จะได้มีเวลานะครับ เข้ามาดูทุเรียนแต่ละต้นจะไม่เหมือนกันนะครับ การดูแลทุเรียนแต่ละต้นจะไม่เหมือนกันนะครับ จะดูที่หนึ่งความห่าง ตรงที่ว่า ระบบน้ำด้วยนะครับ ระบบน้ำนะครับ แล้วก็โคกแต่ละโคกดินแต่ละดินจะไม่เหมือนกันนะครับ ผมวัดค่า pH แต่ละที่มันจะไม่ไม่ไม่เหมือนกันนะครับ ขณะที่ให้ปุ๋ย เหมือนกันให้ดินปุ๋ยหมักเหมือนกันนะครับ แต่ความแตกต่างเรื่องน้ำนิดหนึ่งนะครับ น้ำ พอกับไม่พอมันจะมีความต่างนะครับ ก็ประมาณนี้ที่จะแชร์ให้เพื่อนสมาชิกก็คงจะ สิบเอ็ดโมงแล้วก็คงจะฝาก เพื่อนสมาชิกกดติดตามสิ่งเล็กๆน้อยๆเพื่อที่จะไปปรับแล้วก็ไปสังเกตทุเรียนที่สวนท่านไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ